สวัสดีครับมาพบกับรายการ Mister RunFive Gamer ThaiLand กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเซิร์ฟ sg กันนะครับ วันนี้ เนี่ย กดไปก่อนแล้ว เนี่ยกดไปก่อนแล้วนะ ตอนนี้ผมจะเล่น sg หนึ่งร้อยสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบนะครับ เอส จี หนึ่งสอง สอง dot L B L B T dot N E T นะครับ แล้วก็พอร์ตเป็น เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ กดเข้าไป add server นะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับกดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ถ้าใครเคยกับผมก็ เออผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ผมไว้ด้านล่าง คลิปนะครับ ก็ขอ ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดูก่อน นี่ผมไม่ต้องล็อกอินนะครับผมมันเป็น เออเวอร์ชันแท้นะครับ กดเข้าไปเลย ก็จะว่าพออยู่โอเคแล้ว ขอตัดไปตอนเริ่มเกมนะ โอเคครับมาพบกันต่อนะครับเมื่อกี้เริ่มเกมไปแล้วนะครับแต่ลืมกดอัดแล้วขอโทษทีครับ วิ่งครับวิ่งครับ ตอนนี้ให้วิ่งไปก่อนนะครับ นี่กดชิปครับ โอ้จะรีบไหมโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายเบย ฝรั่งก็จะเป็นนี้นะครับก็ขอตัดไปแล้ว